สุขสบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกๆท่าน ภายในประเทศและต่างประเทศ อยู่ดีมีแฮงทุกท่านพี่น้องเด้อ สบายดี FC อาเต้แม่ใหญ่เขียวเนาะ อยู่เย็นเป็นสุขทุกท่าน ที่ชมช่องอาเต้มาปัจจุบันนี่พี่น้องเอ้ย เป็นแรงเชียร์แรงใจให้แม่ใหญ่เขียวอาเต้เนาะ มาพบพ้อกับแม่ใหญ่เขียวอีกพี่น้องเอ้ย คือเก่าเหมือนเดิม แม่ใหญ่เขียวก็สิย่างไปหาเฮือนแม่ใหญ่เงิงเนาะ ย่างไปตามทาง ทางเดิมบ่ได้ลัดไปพี่น้องเอ้ย ไปหาเอื้อยผู้ข้าสะก่อน เฮ็ดบุญเฮ็ดทานแล้ว แล้วก็นำแม่ใหญ่ นำสาวนวลตาเนาะ ก็แล้วเรียบร้อยเช้านี้พี่น้องเอ้ย ถ่ายรอบๆไป ทางทิวทัศน์ธรรมชาตินี่เป็นโรงเรียน ม.ปลาย ข้างเฮือนแม่ใหญ่เขียวทางตะเวนออกพี่น้องเอ้ย เพิ่นออกแรงงานเนาะ เฮ็ดเดินบานตี <coughs> เก่งแท้สิแล้วไอ้ด้านนี้เนาะ จะน้องนุ่งแม่ใหญ่เขียวพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
อยู่ดีมีแฮง ขอบใจหลายๆ สิแล้วมื้อนี้บ่ เพิ่นว่าแบบผากส่งในสีนอนหน้าพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ใหญ่สีนอนหน้าเนาะ เป็นกำลังใจให้พี่น้องเด้อ แม่ใหญ่เขียวมายืนเบิ่งน้องนุ่งเบิ่ง เพิ่นกอยปูนเนาะ <coughs> ซึ่งเบิ่งเล็กน้อยแม่ใหญ่เขียวก็สิไปต่ออีกพี่น้องเอ้ย หาแม่ใหญ่เงิงเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ซ่านอยู่บ่ คือนี่ได้คือสมออยู่เนาะ ของหลานอีก็ไปโรงเรียน จ้า ก็แม่ใหญ่เขียวก็สิแวะก็เฮือนป้าเนาะ ป้าเอ้ยอยู่เฮือนอยู่บ่ป้าเอ้ย อยู่เฮือนอยู่ซ่านอยู่บ่ หลังจากนั้นแม่ใหญ่เขียวก็ย่างมาเฮือนป้าเนาะเพิ่นไปอยู่เฮือนจบเจืออยู่ หลังจากเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลแม่นวลแล้วก็เนาะแม่ใหญ่เขียวก็ได้มา หาแม่ใหญ่เงิงเนาะสิถามข่าวเรื่องราว สาวสุยพยายามแม่เป็นไดเนาะเพิ่นผู้ใดพังข่าวโทรมาหากันแต่ละมื้อแต่ละวันน่ะเนาะเฮิงๆผู้ขาก็ถามแต่นึง ช่วงเช้าแล้วบ่ขึ้นนะ
สบายดีพี่น้อง
อยู่ดีไม่แห้งป้าขอบใจหลายๆ เป็นใดๆผู้ขามาถามข่าว เรื่องอันแม่สาวซุยเนาะบ่ได้หลานสิได้ขึ้นมาเศร้าแล้วบ่ขึ้นแนวใด
ไข้ไปแล้ว ไข้ไปแล้วเดี๋ยวนี้เพิ่นได้ยินว่าหมอถ้ำมาปัวเนาะเขาเจ้าคาบถอดว่าซะซะ
โดยโดย
บ่ได้เจ็บได้หยังเขาเจ้าคาบถอดแล้วเขาเจ้าก็ตกผายมงคุณอ้อมเฮือน
โดย
เขาเจ้าสิขึ้นถ้ำนำเขาเจ้า
โดย
ว่าไข้แน่เมื่อยนะเศร้าแล้วเมื่อยนะ
สาธุแล้วนะ
ยังแต่เจ็บปวดน้ำหนักเอิกหัวใจไปหั่นแหละหัก ว่ามีแห้งไปแน่ว่าจะซะหากบ่ทันเศร้า
โดย
แล้วก็นางซุยกะ คันถึงมากก็ ยังบ่ทันได้รถได้ล่างจังมื้อใดแหละ ยังบ่ทันฮู้ว่าจะจ้ะ
โดย
คือเขาก็ให้ไป คือเมียเฒ่าลุยเพิ่นมาอยู่น้ำเฒ่าลุยเนาะว่าเพิ่นเมื่อนี่เพิ่นได้เมีย
โอ้ยเพิ่นได้เมียแล้วบ่หลานสาวน่ะ
ได้เมียแล้ว
อาลีนะป้า
ผู้สาวมาอยู่น้ำ
ห่วย <laughs> สร้างว่าแท้ก็ดีแล้วสินะ
แล้วบาดนี้เขาให้ไปขอ เขาให้ไปขอนั่น เขาให้ไปขอแล้วก็ไปตกลงกันบ่สาวซุยกับบ่าวใจเห็นได้ไปคืนบ้านนี่บ่
โดยโดยแน่ แม่สิแล้วผู้ขาจะมาถามข่าวให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วไป อันตกลงกันว่า ค่าดองนั่น5 ล้าน
โดย
กับคำสองสลึง
โดย
คันว่าแต่งเมื่อเฮือนนั่นมันมีควาย
โดย
เลยว่าแต่งธรรมดาแล้วก็หักลูกไผ่หักสิไปอยู่น้ำยาว่าจ้ะจ๊ะ
โดย
สิไปอยู่น้ำเฒ่าลุย แม่ว่ามีแต่เงิน5
เออ
ล้านกับคำสองสลึงแล้วก็ หมูตัวหนึ่ง
โดย
แล้วก็ ไก่สี่โต แล้วก็สิเงินนำพาเขาแต่ว่า40,000
ฮีด โดย โดยฮีดกับเจ้าเนาะ
เออฮีเขาเจ้า
ฮีดกับเจ้าของกับเจ้าแม่นแล้ว
เออเท่านั้นแหละเบิดเท่านั้นแหละ
โดย
ไก่ซีโต้กับสีไก่กลมไก่เปไก่ผ้าขาวผ้าหนังมาแหละ
คนในบ้านนะบ่
บ่ในทางออกมาพี่แต่ว่าบ้านพี่แหละเมืองปทุมพรพี่แต่ว่าอยู่นอกพี่
โดยโดย
บ่แม่นอยู่ทางดำพี่บ่
โดย
แล้วก็ สิมาแม่นเขาสิมามื้อนี้บ่คือแนวใดนี่ยินว่าไปหาหมูวาน
โดยโดย
ไปหาหมูแล้วก็ เอาหมูไปมอบเขาแล้ว ก็ตกลงกันเลย
โดย โดย
ค่าดองนะ5 ล้านดอก คำซองสลึง
ใครแต่บ่แพงปานใดเนาะพอแต่งพอไปแม่น
เออเออพอธรรมดาว่าจะจ้ะ
ฮีตของประเภทเดี๋ยวนี้บ้านเฮาเนาะแม่น
เออ เออตาม ประเพณีบ้านเฮาแหละ
แม่นฮะ
บ้านนี้ก็มีหมูตัวหนึ่งกับหมูก็ใหญ่เติบแล้วห้องหมูสิ กินผูกคอต่อแขนเด็กโศก
โดย
หมูก็โต500,000เพิ่นว่าไปซื้อแต่ว่านี่ เฮาโทรไปคืนนี่ฉันดอก
โดย เออ
ว่า บ้านนี้ก็ไป ส่งเท้าลุยให้เขา3 คืนแหละวิทย์3 คืนพุ่นแหล้วค่ะนางซุยก็มีรถมีร่างจะสิได้มา
โดยโดย
ค่ะบ่มีรถก็บ่ได้มาอีกค่ะบ่มีพี่น้องไปเอาบ่คือสิ
โดย ก็สิ ก็สิเยินไปอีกเนาะ
อืม ย่านมื้อนี้ไปส่งเท้าลุยได้3 คืนน่ะบ้านนี้เพิ่นวิทย์คาร่ำแล้วเพิ่นสิพากันเมื่ออยู่นำแม่
โดย
เออแล้วนางซุยจักสิได้มาค่ะแม่นว่าไผไปเอาก็ได้
โดยโดยโดย เนี่ยก็ดีแหละแล้วลูกไผ่มาเฮือนมาเบิ่งแล้ว
เออเออมัน
ดูแลพ่อแม่ก็ดีแหละ
ก็สิไปอยู่นำว่า บ่มีคนบ่มีมันก็สิไปอยู่นำมันน่ะ
โดย
บ่มีมีคน มันก็สิไปอยู่พุ่นมันก็สมัครใจมันก็เว้า เองนั่นแหละ
โดยโดย
อืมมันสิไปอยู่พุ่นนำ
โดย
อืม มันก็จะแม่นมื้อนี้บ่ สิมาขอมาเอาหมูมา
โดย
จ้าบ่แม่นมื้อนี้กับมื้ออื่นนี่นะหมู่นี่แหละ
ดีดี
เออวิทย์3 คืนข้าวลุยจะพากันเมื่อกับเมีย
โดย
เมื่ออยู่นำแม่น่ะสาวซุยเพิ่นจะสิได้มาก็มักใจ
โดย เนี่ยดิ
มาก็คันมีรถมาก็จังได้มา
โดย
คันบ่มีรถก็สิ
ก็รอไปอีกเนาะเห็นได้แหละ
เออก็รอไปอีก
คันว่าเอื้อยก็ยังติดภารกิจไผมันเนาะอยู่ทางพี่เนาะ
อืม ก็รอไปอีกก็สิ คัน ส่งเบอร์รถให้เขาเบิ่งเพื่อว่ารถแล่นหั้นนะรถเอาว่ามีรถตู้สีขาวคันดิ่ง
โดยเอื้อยเพิ่นก็เอาเบอร์ให้แล้วบอกคือใด
คันหนึ่ง นี่ จักแล้วยัง
แม่อาเต้นะ
เออจัก
ฟังเบิ่งมาเมื่อแลงอยากสิถามเบิ่งอีก
ถามเบิ่งก็ให้
ถามเบิ่งอีก
อัน แม่อาเต้นั่นโทรหานางเย็นหั่นนะ
โดยโดย
นางเย็นแบบ มันสิ โทรใส่นางโยดก็ชุดแล้วแบบว่าถามกันหั่นนะให้มันรายละเอียดและส่งเบอร์รถน่ะให้เขา
โดย โดย โดย
ค่ะมันมีนะว่ามีรถตู้คันหนึงรถ
อะ
รถบริษัทนี่แหละแบบว่าเขาแล่นขนส่งอันนั้นอันนี้ซื่อๆดอก
โดย โดยโดย โดย
เทื่อว่าขอมานำเขาหั่นนะ
โดยอาสิถามป้าเบิ่งป้าได้ลูกหลานไผ่ก็ดีใจนำอัน
อ๋อ ก็ดีใจคือว่าแหล้วมีผู้เบิ่งแฮงอ่ะแม่เจ้าจุ้ยปะเนียงโซ่อยู่ฮะ
แม่นางซุยอยู่บ่ โดยโดย
ก็ดีใจและได้ลูกไผ่เมื่อเบิ่งเนาะเมื่อหนึ่งเขาเป่าไผ่
โดย
เฮาก็ดีใจไปแนวนึง
โดย
เถื่อสาวซุยมาผัดได้เมียเบาลุยเด้หนึ่งเขาเป่าไผ่สู่กินเฮาก็ดีใจคือกัน
โดย อืม
คำแม่ว่ามันใกล้ ฮอดสิไปอันน่ะพุ่นแหล้วก็สิไปผูกคอต่อแขนเขาคือว่าแล้วก็มันใกล้
แม่นหั้นแหละเนาะคันแม่นไปสะดวกมาสบายเนาะ
ซ้ำปากซองนี่พอใหญ่เพิ่นไปอยู่ดอกจะปากซองซ้ำ
แม่น แม่น
เซ่บางหอกบางนวลนี่เพิ่นก็ไปดอกเซ่บางหอกบางเฮียงเซ่นวลนี่
โดย
<laughs>
พี่น้องเอ้ยเนาะมาถามข่าวข่าวเพิ่นก็เล่าละเอียดละพังเนาะ
เออก็เบิดกันนั่นแหละ
ทำดีทำอีทน่ะเพิ่นข่าวร้ายบัดนี้เพิ่นเป็นข่าวดีได้พี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะได้ฮอดล้านไผ่ได้
เออ เออ ร้านไพ่ แม่
แม่ใหญ่ขี้ใหญ่อันเงิ่งก็ดีใจเนาะพี่น้องเอ้ยมาฮอดนี่เนาะ
เออก็ ดีใจ ดีใจไปแนวนึงหัก
เออแม่น
แม่เพิ่นก็ยังปัวอยู่เขาขาดถอดให้
เออแม่นแม่นปล่อยไปเรื่อยๆมาหาเองดอก
เรียก เฮาก็ว่ามัน
เออคันได้ไข่แหละ
ให้กินยาดีกระเพาะน้ำเด้อเขาเจ้า คาบถอดเอาให้มันก็เบาบางไปน้ำแล้วบ่แม่นมันสิเช่าปูดเฮาก็ว่าสิแหล้ว
โดย โดย มาฮอดนี่เนาะถือว่าข่าวข้าวก็จบเรื่องเลยพี่น้องเอ้ยมาฮอดนี่แม่ใหญ่เขียวสิโพสต์คลิปเมียในก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาติแม่ใหญ่เขียวในเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจสู้ๆต่อไป
เออ
ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยท้ายสุดขออวยชัยให้พรคุณศรีพระรัตนตรัยแก้วทั้งสามและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลก จงมาบุญบันดลบันดาลครอบครัวของพวกท่านให้อยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพเข้มแข็งมั่นยืนรุ่งเรืองสุขกายสุขใจด้วยเถินีสาธุสบายดี
สบายด
บ๊ายบาย